จากที่เมื่อคืนนี้นะคะมีประกาศจากทางกรุงเทพมหานครให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในเขตหลักสี่รวมถึงเขตตลิ่งชันค่ะให้อพยพออกจากพื้นที่เนื่องจากว่าระดับน้ำสูงจนเกินการควบคุมอาจจะอันตรายถึงชีวิตและก็ทรัพย์สินวันนี้เราบินมาสำรวจเขตที่ต่อเนื่องกันกลายเป็นพื้นที่เฝ้าระวังจุดต่อไปนะคะก็คือพื้นที่บริเวณนี้ทั้งหมดเขตบางเขนนั่นเองค่ะเวลาเพียงไม่นานนะคะทำให้พื้นที่ด้านในสุดที่น้ำท่วมเข้ามาถึงก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนตอนนี้มีทั้งน้ำที่ผุดขึ้นมาจากท่อระบายน้ำส่วนหนึ่งนะคะอีกส่วนหนึ่งเป็นน้ำที่มาจากคลองบางเขนที่อยู่ทางด้านเหนือของมหาวิทยาลัยเอ่อล้นคลองออกมาค่ะก็แค่ข้ามคืนเท่านั้นเองนะคะทำให้น้ำท่วมเข้ามาพื้นที่ของทิศเหนือในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์แล้วตลอดแนวของเส้นหน้ากรมการข้าวเนี่ยแหละค่ะน้ำท่วมหนักมากทีเดียวบริเวณชุมชนริมคลองนอกมหาวิทยาลัยนี่ถูกน้ำท่วมไปหมดแล้วนะคะส่วนภายในมหาวิทยาลัยเองตอนนี้เขาเร่งก่อกำแพงเสริมแนวกระสอบทรายป้องกันจุดสำคัญอย่างระบบตู้จ่ายกระแสไฟฟ้าและก็อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเพื่อจะป้องกันความเสียหายเพราะว่าที่นี่นั้นเป็นศูนย์พักพิงของผู้ประสบอุทกภัยค่ะล่าสุดทางมหาวิทยาลัยตัดสินใจย้ายผู้ประสบภัยไปพักอาศัยกันที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีแล้วนะคะก็เริ่มเคลื่อนย้ายกันมาได้สองวันแต่ว่าตอนนี้ยังเหลือผู้ประสบภัยบางส่วนรวมถึงเจ้าหน้าที่อาสาสมัครอีกกว่า หนึ่งพันสามร้อย คนอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ ระดับน้ำภายในมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางส่วนเนี่ยถึงหัวเข่าเลยทีเดียวนะคะโดยเฉพาะบริเวณอาคารสารนิเทศ ห้าสิบ ปีตรงนี้น้ำสูงมากแต่ว่าที่เฮลิคอปเตอร์ข่าวของเราบินสำรวจเวลานี้ค่ะเรื่องของการจราจรเส้นวิภาวดีรังสิตยังสามารถสัญจรไปมาได้นะคะทางด้านของประตูวิภาวดีรังสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เส้นนี้ตั้งแต่เหนือโรงงานยาคูยาวผ่านลงมาถึงสำนักงานปรมาณูเพื่อสันติผ่านมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตบางเขนไปถึงโรงพยาบาลวิภาวดีมุ่งหน้าเข้าไปทางห้าแยกลาดพร้าวตรงนี้ยังไม่มีน้ำท่วมขังสัญจรกันตามปกตินะคะแต่ว่าเส้นทางที่มีปัญหาก็คือเส้นทาง local road ค่ะเรียบคลองเปรมประชากรตั้งแต่ช่วงของดอนเมืองยาวลงมาถึงหน้ามอเกษตรนะคะตรงนี้มีน้ำท่วมขังเป็นระยะรถเล็กเนี่ยผ่านได้บางช่วงเท่านั้นค่ะ และนี่คือความคืบหน้าล่าสุดจากทีมเหี่ยวข่าวเจ็ดสีนะคะทันทีที่มีความเปลี่ยนแปลงเราจะบินมาสำรวจกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ